มีลูกค้าประมาณกี่คน
ประมาณห้าร้อยครับ เมื่อก่อนเคยขี่ครับ
รายได้ไม่ดีหรอ
ไม่ครับ เหนื่อยครับ เคยทำมาตั้งแต่ออกตั้งแต่สี่โมงเช้าจนถึงตีสามก็ได้วันละแปดร้อยพันหนึ่งเงี้ยครับ
เหมือนเดิม
เราทำมานานหรือยัง
ประมาณกุมภามีนาครับ
เราทำมากี่รายแล้ว
ก็ ห้าหกรายครับ
เราจ้างเด็กเท่าไหร่
ครับ
เราจ้างเด็กเท่าไหร่ครับ
ก็ให้ก็เด็กพันหนึ่งอย่างเงี้ยก็ตัวเองก็สองร้อยเงี้ยครับ
อ๋อพันหนึ่งตัวเองได้สองร้อย
ครับ
ฮะ
ลงแค่ไอ้ Official ครับโซเชียลก็ปิดหน้าครับ
อ๋อแล้วเรารู้จักเด็กได้ไงติดต่อเด็กได้ไง
มีคนแนะนำมาครับ แล้วก็หาหาสมัครหางานมา
ทำมากี่คนแล้วครับ
หกเจ็ดคนครับ แต่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปคือบางคนที่เขา เขาดีแล้วก็
มีเด็กใน มีเด็กใน control หกเจ็ดคน
ตอนตอนนี้ไม่ไอมีอยู่ห้าคนครับ
ห้าคน เอามาแล้วหกเจ็ดคน
เราตั้งไว้เนี่ยมี มีลูกค้าประมาณกี่คน
ประมาณห้าร้อยครับ
ห้าร้อยคน
แต่ว่าลูกค้านี่คือเป็นที่ที่ที่นั้นจริงๆก็มันจะเป็นกลุ่มที่เขาเข้ามาเฉยๆถามบางทีก็ถาม แต่ว่าลูกค้าจริงไม่ไม่ถึงห้าร้อยครับที่ที่ที่เริ่มทำเพราะว่า อ่า จากที่เราเล่นโซเชียลเนี่ยก็มีคนทักมาถามว่า หาเด็กผู้ชายเงี้ย
อืม
เราก็ อาจจะเล่นให้หาให้เขาเนี่ยเออมัน พอพักหน่อยปุ๊บมันก็มีคนมาถามเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ
ในกลุ่มนี้มีเด็กผู้ชายเยอะไหม
จะมีแต่เกย์ที่ที่ทักเข้ามาแต่ว่า ผมว่าผมผมไม่ชอบทางด้านเกย์ครับก็เลยไม่
ครั้งหนึ่งเนี่ยได้เงินประมาณเท่าไหร่
ครั้งหนึ่งก็ประมาณสองสามร้อยครับ
วันหนึ่งเนี่ยประมาณส่งกี่รอบ
วันหนึ่งก็แล้วแล้วแต่งานครับ บางวันก็ไม่มีบางวันก็มีครับ มันแล้วแล้วแต่รอบ แต่ถ้าก็เป็นประมาณว่า อ่า ถ้ามีก็ประมาณได้ประมาณละพันครับ
ส่วนใหญ่ไปส่งแถวไหนแถวโรงแรมหรือ
โรงแรมครับ
ที่ไหนส่วนใหญ่
อ่าศรีสุขครับ
สีสุขนอกจากเราเนี่ยมีคนที่ทำเปิดเป็น
อ่า ที่เป็นบ้านอื่นเหรอครับ
ใช่ใช่
มีอยู่ครับเริ่มแรกขั้นตอน
มีอ่ะ
อ่า ก็เราก็โพสต์ครับ โพสต์โพสต์หาลูกค้า ดึงเข้าดึงเข้าไลน์ ครับ พอดึงเข้าไลน์ปุ๊บเขาก็ถามราคาถามอะไรเงี้ย เราก็ ตกลงราคาก็ไปส่งที่โรงแรมเงี้ยครับ ก็พาเด็กไปส่งที่โรงแรม
เด็กผู้หญิงอายุประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ส่วนมากก็ยี่สิบขึ้นครับ แต่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดก็คนหนึ่งครับ ที่เขาขอขอให้มาช่วยช่วย ช่วยหาหน่อยเพราะว่า เขาเดือดร้อนเพราะมอไซค์เขา อยากได้มอไซค์นี่ครับ
แล้วเด็กเอ่อที่ที่เราเอามาสิบสี่ปีเองไหนว่าสิบแปดปี
อ่า ผมนึกว่าประมาณสิบทีแรกเขาบอกผมเขาว่าสิบสิบแปดครับแต่พอมาดูจริงอ้าวบัตรมันบัตรมันสิบห้า ครับผมก็นับนับพศ อ่าเป็นสิบห้าครับ
เราอยากบอกพ่อแม่เด็กยังไงบ้าง สิ่งที่เราทำ
สำนึกผิดยังไงบ้างครับ
ก็ อยากจะขอขอโทษครับ ในสิ่งที่ พาลูกหลานเพื่อนมาทำครับ แต่ว่าก็ ทุกครั้งที่แบบหนึ่งก็เราก็เป็นห่วงดูแลดูแลเขาด้วยเป็นของเขาด้วยนะครับก็เลยช่วยเหลือกันกันไปครับผม
เราทำไมถึงใส่ชุดส่งเด็ก
เมื่อก่อนเคยขี่ครับ
รายได้ไม่ดีหรอ เป็นแก๊ป
อืมไม่ครับเหนื่อยครับเคยทำมาตั้งแต่ตั้งแต่ออกตั้งแต่สี่โมงเช้าจนถึงตีสามก็ได้ไว้ วันละแปดร้อยพันหนึ่งเงี้ยครับ
แต่มาทำอันนี้ได้วันละเท่าไหร่
อันนี้ก็ประมาณพันครับแต่ว่ามันงานมันสบายกว่าครับ
สบายกว่า
ครับก็คือเราไปส่งไม่ต้องไปส่งบ่อยเพราะทางแก๊ปนี่วิ่งตากแดดทั้งวันอย่างเงี้ยครับเป็นแอดมินก็ผมเป็นคนสร้างครับแล้วก็แอดมินก็จะเป็นให้น้องๆเขาช่วยกัน ครับ ช่วยกัน
ใคร
ช่วยคุยอย่างเงี้ยครับ
เด็กผู้หญิงเนี่ย
ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ